สวัสดีค่ะ ค่ะ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่สองค่ะ ได้เรื่องการกู้ยืมเงินค่ะ โดยจะแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรศรีสุขค่ะ เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกิตาสดใสเลขที่สิบค่ะ
ค่ะนางสาวแอนนาสุขสำราญเลขที่สิบห้าค่ะ
นางสาวชนัญชิดาเทพพัฒน์เลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ละครคุณธรรมประจำใจของ สี่ทับสองนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือการกู้ยืมเงินนะคะ การกู้ยืมเงินคือการทำสัญญาระหว่างผู้กู้และผู้ให้กู้ค่ะ โดยที่ผู้ให้กู้จะให้เงินจำนวนหนึ่งกับผู้กู้นะคะ โดยจะมีข้อตกลงกันค่ะ สาระสำคัญก็คือหนึ่งนะคะ ผู้ให้กู้เนี่ยจะให้เงินกับผู้กู้โดยที่จะคิดดอกเบี้ยก็ได้หรือไม่คิดดอกเบี้ยก็ได้ค่ะ สองนะคะก็คือเอ่อผู้ให้กู้นะคะต้องถ้าเกิดให้กู้เนี่ยต้องให้กู้เกินถ้าเป็น สองพัน บาทนะคะ จะต้องทำสัญญาระหว่างผู้กู้และผู้ให้กู้เป็นลายมือของทั้งสองค่ะ โดยการทำสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะสามารถใช้ฟ้องร้องหรือบังคับในการบังคับคดีก็ได้ค่ะ สามนะคะ การให้กู้โดยบุคคลทั่วไปจะไม่สามารถให้กู้โดยให้ดอกเบี้ยอัตราร้อยละเกิน สิบห้า ต่อปีได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสถาบันธนาสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารพาณิชย์นะคะ สามารถให้ใช้ดอกเบี้ยเกินร้อยละ สิบห้า ต่อปีได้ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปไปรับชมการแสดงกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอนนาเรามานั่งด้วยกันแอนนาวันนี้ไปไหนมาหรอ เขาไป โอ๊ยแป๊บนึงนะ มีคนโทรมา ฮัลโหล มีอะไรหรอ
โหลลูก คือแม่เข้าโรงพยาบาลมีเงินสักสองหมื่นไหม
ฮะ สองหมื่น
ใช่แม่ต้องผ่าตัดด่วนแล้ว ไม่ไหวแล้วลูก หมอเขาไม่งั้นแม่จะตุย
แอนนา พอดีเรามีเงินแค่หมื่นเดียว เราขอยืมเงินแอนนาอีกหนึ่งหมื่นได้ไหม แล้วเราต้องทำยังไงบ้างหรอ งั้นเราไปทำสัญญากันเลยไหม นี่มาทำอะไรคะ ค่ะจะยืมเท่าไหร่คะ เอ้ยหมื่นเดียวค่ะ ค่ะแล้วคืนวันไหนคะ ประมาณอาทิตย์ โอเคค่ะ แล้วก็คิดดอกเบี้ยไหมคะ โอเคค่ะงั้นเซ็นของตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะปากกา เอ็นนาแล้วแบบนี้เราต้องมีพยานไหมอ่ะ งั้นเราโทรหาเพื่อนดีกว่าเนาะ
อ้าวสวัสดี
สวัสดี
เอ้าทำอะไรกันอ่ะ พอดีเราเป็นทนายที่นี่พอดีเลย มาเดี๋ยวเราเป็นพยานให้นะจีจ้าไม่เป็นไรนะจีจ้า
อ๋อ
จะเอาดอกเบี้ยถูกจัง อ่ะคุณทนายขิง เป็นไงบ้าง เย่ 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 อ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะเอ็นนาที่ให้เรายืมเงิน เราจะรีบไปหาแม่เราก่อน
ค่ะขอจบการแสดงเพียงเท่านี้
โอเค